สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่ครับนั่งอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับหรือว่าสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะ นะครับปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะตอนนี้ผมยืนอยู่กับนะครับ ช่างสมหมายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะมาเรียนตัดผมชายสิบห้าวันผมหญิงสิบห้าวันวันนี้จะมาดูนะครับการตัด
ครับ ครับผม
ทรงบ๊อบ ทุยกลางนะครับสไลด์หน่อยเอาถามเลยที่อยากจะรู้อะไรบ้าง
ครับเมื่อกี้สงสัยตอนอาจารย์หวีผมนะครับทรงบ๊อบเนี่ยสมมติว่าลูกค้าแสกข้างใช่ไหม
ครับ
เราก็หวีผมแสกข้างตามลูกค้าเลย
ครับ
แล้วเวลาแบ่งมันเป็นการแบ่งผมตัดไปเลยใช่ไหม
ครับครับ
เพราะผมที่ฝั่งที่อยู่เยอะก็ต้องตัดไปฝั่งนู้นเลย
ครับ
โอเค
คือเราไม่ได้เราไม่ได้มาแบ่งผมแสกกลางตัดสี่ส่วนแล้วนะ
นึกว่าต้องต้องแบกสีไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นมันมันเป็นการเรียน
อันนั้นมันเป็นการเรียนแต่เวลาทำจริงลูกค้าแสกไปไหนก็เอาตามแสกเหรอถ้าเป็นทรงบ๊อบนะ
การเรียน ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แล้วถ้าทรงอื่นอ่ะ
ก็ก็ตามแสกแค่นั้นจบแต่ว่าอย่าไปอย่าไปสับสนกับกับกับลูกค้าแล้วกันว่าบางทีเราอาจจะตัดเป็นมาตรฐานก่อนก็ได้อย่างเช่นบ๊อบเท
อ๋อ อ่า
ตัดเป็นมาตรฐานก่อนต้องแบ่งแสกกลางก่อน
อ่า
ตัดแสกกลางเสร็จแล้วค่อยมาแบ่งตามแสกนั้นก็ได้แล้วเพราะว่าเราต้องมีการสไลด์ผมมีการ ยกผมตามองศาไงนั้นๆโอเคมาลุยเลย
ไถขึ้นไปก่อน
นะครับ
แล้วก็พอเราจะถึงจุดที่เราต้องการให้มันหวีเราก็แค่วีล็อกแล้วบอก
คุณนะครับข้อที่หนึ่ง
ไม่ใช่ว่าคุณล็อกอย่างนี้แล้วคุณ
จุดที่ควรระวังหนึ่งลูกค้าหูกลาง
ไม่ได้ คุณต้องเนี่ยไถไปก่อนปึ๊บเราก็จะล็อก
หูกลางเห็นไหม หูกลางสองผมน้อย
แบตเตอรี่ปลายที่แบตเตอรี่ได้
เพราะฉะนั้นความยาวที่เราจะคำนวณจะตัดตกลงคุณป้าก็จะตัดออกประมาณนี้ใต้ติ่งหูหนึ่งหนึ่งหน้าหวีนะเนี่ยประมาณนี้ นะครับนะ
เก็ตไหม
นี่ประมาณนี้นะครับจุดตัดจุดทุยอยู่ระดับกลางใบหู อ่ะลุยเลยนะครับ
แต่ลูกค้าหัวแบนอาจารย์ทำให้มันคุยได้ไหมอะ
ครับ ได้ครับกำลังจะทำครับดูให้ทันแล้วกันนะ นะครับ ช่างใหญ่แบ่งผมนะครับ เหนือใบหูเลย
ไถไปก่อนแล้วก็หวีล็อก
วิธีแบ่งผมของช่างใหญ่บางทีก็แบ่งกลางใบหูแบ่งเหนือใบหูแบ่งติ่งหูนะครับตำแหน่งแบ่งเราแล้วแต่เราจะแบ่งนะเพราะว่าเราทำงานจริงแล้วนะครับ ความยาวเนี่ยเราจะตัดออกประมาณนี้
แบตเตอรี่ไปแบตเตอรี่
ตัดความยาวทิ้งก่อนก็ได้เอาใช้หวีด้านถี่นะ
แล้วก็ขอบ
ตัดทิ้งทิ้งเลย
ผมเด็กผมเดิน
ตัดทิ้ง ตัดตรงๆทื่อๆเลย ตัดทิ้งก่อน ทิ้งก่อน ลูก ลูกค้าสั่งออกเท่าไหร่ก็ตัดเท่านั้นแหละ ยกเว้นลูกค้าว่าเออแล้วแต่ช่างแล้วกันออกแบบให้หน่อย เราต้องใช้ประสบการณ์แล้วแหละเราต้องใช้
สรุปไอ้
เทคนิคกลับไปหาเทคนิคแล้วกัน
อันนี้เอาแบบแบบบางขนาดนี้หรือว่าให้
บาง
เล็กกว่านี้อีก
นะความยาวจะตัดออกเท่าไหร่ก็คำนวณดี
บางแบตเตอรี่ ส่วนเป็นการ
หนึ่งหน้าหวีไหมเนี่ย
การหัว
หลังใบหูติ่งหูเนี่ย นะ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าหัวคอน
เราจะทำการยกนะองศานะ ยกขึ้นมาเลยนะครับ
สไลด์
ตัดออกนะครับหนึ่งเส้น ยกผมนะครับ สี่ห้าองศาก็พอ ทำไมถึงยกแค่สี่ห้าองศา ก็เพราะว่าลูกค้าผมบางไง ผมบางเราจะไปยกสูงไม่ได้นะมันจะบาง เกินไปนะ บางคนนะครับ ยกตัด ไปยกอย่างเงี้ย ยกอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
สี่ห้าโค้ง
แหว่งเลย ต้อง
มีการ
โค้งตรงนี้รักษาความยาวตรงนี้
เดี๋ยวอาจารย์
ลาก
ตัดผมลำบินนะต่ำ
โน้มมานี่หน่อย
ผมนี่แหละ
สี่ห้าองศาแล้วตัด
ไม่มีใครมาแล้ววันนี้
จำได้ไหมช่าง ช่างสมหมาย โน้มมาเนี่ยโน้มมาเนี่ยซ้ายขวา ถ้าจำหลักถ้าตัดบ๊อบเทได้ก็เอาหลักบ๊อบเทมาใช้ช่วยด้วย นะครับผมตัวนี้มันจะไม่แหว่งตรงนี้ ความยาวยังอยู่เท่าเดิมนะที่พลาดช่างใหญ่ก็เคยพลาดมาก่อนถึงอธิบายให้ฟังได้
แล้วต่อไปเบอร์หนึ่ง ถ่ายเลยถ่ายข้างๆ
นะครับเอา
แล้วข้างบนเดี๋ยวใส่
แบ่งผมลงมาเลย
หรือจะเป็นงานหวี
ชั้นที่สาม ดึงมาเท่าไหร่ สี่ห้าองศาตัดตาม
งานหวีเป็นยังไง
guideline นะครับ
ถ้าผมแต่ผมนั่งเราไปเลย
ต้องดึง guideline จากข้างล่างมาด้วยใช่ไหม
ครับนี่ไง guideline เห็นไหมเนี่ย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เห็นนะครับ
นี่ต้องปลดออกจาก
เห็น ถ้าแบ่งบางมันก็เห็น
นี่
แบ่งหนาก็หาไม่เจอ
สี่ห้า
แล้ว guideline ฉันอยู่ไหนวะ
นี่
พอ guideline ไม่เจอก็ตัดมั่วมั่วไปก็เรียบร้อยเลย ผมแหว่งผมไม่ layer กันเห็นเห็น guideline ไหม ผมเห็นนะผมนั่งอยู่นี่ผมเห็นนะ
อืม
ผมมองทะลุไปข้างล่างนะ ผมเห็นนะมันก็เลยทำให้ตัดไว
รอบสองแค่นั้นเอง
บางทีเขาหาไม่เจอเพราะเราดึงผมมาเยอะเกินไปใช่ไหม
ไม่ไม่ แบ่งผมหนาเกิน
อืม
นะครับ
สองเยพอดี
นะครับ
อ่า
หาไม่เจอแล้วตัดเลยเป็นไง
พลาด ก็ช่างสมหมายก็ถามแทนเพื่อนๆนะ
รับ เบอร์อะไร
ว่ายังไงนะครับถามแทนเพื่อนๆเลยอยากจะรู้อะไรถามเลยตอนนี้
เราอย่าไปไถ
นะครับคุณป้านกเขาอนุญาตให้ถ่ายยูทูบ
วางแบตเตอรี่ไปเฉยๆแล้วสไลด์ไปซ้ายสไลด์ไปขวา
ก็แสดงว่าคุณป้าเขายินดีที่จะเป็นนางแบบ นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะแต่
ใช่ไหม โอเคไหม
มีเวลาให้นะครับไม่เกินชั่วโมงนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าอนุญาตให้ถ่าย ยูทูบ แล้วก็พวกเราไปทำช้าไม่ได้นะ
แต่
ต้องไวเหมือนเดิมดูมือช่างใหญ่ไม่หยุดเลย
ตรงเนี้ยจริงๆมันสั้นเกินเนี่ยเราสไลด์ออกเห็นไหมที่ผมพยายามสไลด์ไว้เนี่ยคือผมยังไม่
นะครับไม่หยุดเห็นไหมความทุยขึ้นมายัง
โอเค
เอาตัวตรงนี้ไงคือ
ความทุยขึ้นมา
มันต่ำทุยต่ำไปไหมอาจารย์
เราต้องใส่ตรงนี้เห็นไหม
แค่นี้พอแล้ว
พี่อย่าไปเขียนงั้นดิ
ดูบุคลิกดูความสูงลูกค้าด้วย
วาง
ทุยทุยมันจะอยู่ที่ปลายผมชั้น
ไม่ต้องนับแล้ว
กลางใบหูครับพี่
ที่เราใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยตรงๆเนี่ยเขย่
ทุย
มันเกิดจาก
ตรงๆ
มันจะอยู่ที่ชั้นที่
ความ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 ไอ้นั้น
มันอยู่ที่ชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่
ของปลายผมชั้นต่อไปใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยไถขึ้นไปตรงๆให้
ใช่ใช่ นะครับ
รับกับเบอร์สองแค่นี้เอง
ขีดผมนะครับลงมา
ไถขึ้นไปตรงๆดี
ตะแคงนิดหนึ่งป่ะ
แค่นี้เอง
ตรงนี้
ไม่ได้ยกออก
หวีลงมากด
พี่อยากไปออก
ให้ผมกระเดิดขึ้นไป
นะเออไถขึ้นไปตรงๆแค่นั้นเอง
แล้วก็ตัดเห็นไหม ตัดนิดเดียว
เห็นไหมมันจะเนียนรับกันเลยซ้ายขวามันจะดู
พอ นะครับกดลืมกดใบหูนะกดหวีผมให้ตกธรรมชาติปกผมปกใบหูมาเลยนะ
อย่าหนักอย่าหนักเห็นไหมเวลาไถไปเนี่ยหัวลูกค้าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ ตกมาเลย
มันคอนเบาๆเบาๆ
กดให้ผมกระเดิดขึ้นแล้วก็ตัดชั่ว
พี่ชอบไปวางอย่างเงี้ยไถเหมือนกับพี่แหละพี่พอดี
นะครับชั้นที่สอง ก็เอาผมต่อชั้นที่
เนี่ยวาง
สอง
วาง
ด้านข้าง
ไถอย่างเงี้ย
ยกแค่สี่ห้าองศาตัดซิกแซกห่างๆนะ
เนี่ยวางนิ่งๆเบาๆเนี่ยไถขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่
อย่าตัดทีถ้าทีมันจะเป็นขั้นอีก
อย่างนี้
ตัดให้ซิกแซกให้มันมุดลงไป มั่วๆมั่วๆกันไงให้มันดูสลวยสลวย
คือเอาง่ายๆคือท้องแบตเตอรี่
นะชั้นที่สามก็ต่อชั้นที่สามเอา
ติดหูลูกค้าตลอดเลย เหมือนล้อรถอ่ะ
ผมบางอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ป่ะ
มาตรฐานข้างๆมันแบ่งหก
เออ ล้อรถวิ่งกับคน
ข้างๆหกชั้น ด้านหลังเจ็ดชั้นไงแต่เราอะทำงานจริงอะหน้างานอะ
ดี ดี
ชั้นชั้น
หน้างาน
ขาลงแหงลอยขาลงก็ไม่
นี่คือชั้นแนวนอนนะ
ครับแนวนอน
เหมือน
นะครับ หน้างานก็คือผมบางไง เราจะไปตัดเป็นเป็นมาตรฐานเป๊ะไม่ได้ เนื่องจาก หน้างานไฟบังคับลูกค้าผมบางนะครับ
เออไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวลูกค้าฟัง
ผมบางหัวเถือกหัวลึกจุดเถือกลึกพวกเนี้ย เราต้องดูพิจารณาด้วย
รับนะ โอเคไหม
หวีลงมาให้ตกธรรมชาติใช่ไหม
เนี่ยที่มาเรียนแค่ต้องการแค่นี้ใช่ไหม
ตกธรรมชาติ
รู้แล้วใช่ไหม
กดผมให้กระเดิดขึ้นมาแล้วก็ตัด
ก็นี่แหละ
ชั่ว
เป็นไกลๆนี้ก็
จุดตัดอยู่นี่
อย่างเงี้ยแหละ
เรานึกไม่ออกนึกถึงตอนลูกกิ้งอ่ะลูกกิ้งรักแร้เราอ่ะมัน
ตัดเลย
นั่นแหละ
จะติดติดทั้งบนทั้งล่างมันไม่ลอยเลย
ตัดไปหาฐานนู่น
เออ
กดลงไปแล้วเวลาปล่อยมามันจะไม่ยาวกว่าปกติ
เหมือนเหมือนเราทาลูกกิ้งอ่ะไหม
ก็ยาวไง
ลงลงแล้วติดขึ้นแล้ว
ให้มันยาวไงเพราะมันมีหูไง
ไถเหนือข้างในแค่นั้นเองข้างล่างอย่าไปซีเรียสเพราะว่ามันสั้นกว่าปกติแล้ว
ถ้าเราไม่กดอ่ะเราลากมันตัดตึงๆเนี่ย
เราไม่ต้องเสียเวลาไปไถตั้งแต่ข้างล่างขึ้นบน
ตึงๆชั่วพอปล่อยปั๊บมันเด้งเด้งดึงขึ้นไปเลยเด้งดึงลอยไงมันลอยแหว่งมันจะ
ได้ปะ เออ
เรา
แหว่ง
เอาให้มันขาวอยู่แล้วใช่ไหมมันบางอยู่แล้ว
นะครับ ชั้นที่สอง
เราใส่ลองห้าอันนี้เราเผื่อไว้ก่อนเฉยๆเอาลูกค้าเขา
ชั้นที่สองก็บวกชั้นที่สอง ไม่เกี่ยวกับชั้นที่หนึ่งนะ ชั้นหนึ่งผมไม่ได้ยกนะดูดีๆนะ
ชั้นสองวันนี้ไม่ต้องมันมันพ้นหูไม่ต้องกดนะ
ครับ
พ้นหูไปแล้ว
ถ่ายไปเลย
ตัดซิกแซกห่างๆ
ถ่ายไปเลยลองดู
ชั้นที่สาม
ถ่ายไปเลย
ก็ต่อชั้นที่สามข้างหลัง
เด็กไม่มี
ตัด
การเริ่มงานเลย
เด็กไม่มีข้าว
ดูเคลียร์ซ้ายขวา
หวีโน้มมาข้างหลังบ้าน
อ่าทีนี้พอเบอร์หนึ่งจุดห้ามา
เห็นไหม
ดูดีเราไปใหม่อ่ะ
หวีลากมาหลังบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เคลียร์ แค่
ยาวไหมเนี่ย
เราติดของลูกค้าเหมือนเดิมเออเบอร์ตรง
อ้าวทำไมเราตัดแล้ว
ตัดยกสี่ห้าองศา
เราต้องการเฉยๆ
ทำไมมันถึงยาว
อ่า
ผมข้างหน้ายังไม่ได้ตัดเลย
นั่นแหละ
หวีหวีมาหลังบ้านเนี่ยเสยมาเนี่ย
นี่แหละวันหลังพี่ก็ไปถ่ายลงสูงๆนี้นะ
ตัดซิกแซกเข้าไป
เบอร์ สูงพี่ไม่ไม่ต้องถ่ายตั้งแต่ข้างล่างขึ้นบนเอาที่ว่าจุดให้ก่อนเรารู้เราเราคิดแล้วเราอ๋อเราถ่ายเบอร์สองแล้วเบอร์หนึ่งจุดห้าเราต้องรับประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่ต้องถ่ายตั้งแต่ปีผมขึ้นมาเลย
ลึกๆหน่อย
โอเคพอ อ่าเอาเบอร์ศูนย์จุดห้ามา
หวีแสก ข้างหน้าเอาสั้นนะป่ะ
ก็เอาจัดให้ช่างดูให้เลยค่ะเนี่ย
เอาให้สวยจัดให้หน่อยจัดให้หน่อย
จัดไว้เลย
จัดให้หน่อยแล้วก็ตัดสไลด์ขึ้นมาสักปลายจมูกแล้วกัน
เบอร์เล็กสุดอะ
เนี่ยจุดตัดแล้วก็แบกผมมา มีป่ะ วีสามรอบนะครับตัดสไลด์
เล็กสุด เหมือนเราจับประแจทุกวัน
ยกเก้าสิบองศาตัด
เรามองประแจตรงนี้อันนี้เบอร์สิบเบอร์แปดคือเราต้องต้องต้องรู้
ชั่วเลย มีสไลด์ไหม
อันอันนี้อันนี้อาจารย์เริ่มเลยข้างล่างใช่ไหมครับเริ่มข้างล่าง
อ่าข้างล่างเลยเพราะว่าตรงนี้เบอร์หนึ่งทำไมเนี่ย
หลัก
มันจะเห็นเห็นขอบชัดเจนเลยเนี่ย
ตัดไปลาย
เบอร์หนึ่งคือรับใส่ด้วยกันเลย
ชันเอามาหมดเลย
เอ๊ะทำไมอาจารย์
ผมส่วนหน้ามาหมดเลยเนื่องจากผมบางอ่ะ
เรา
ก็เลยตัดทีเดียวเลยยกเก้าสิบองศาแล้วตัดเห็น
เรา
guideline ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวตรงนี้
เรา
ตัดเท่า guideline เนี่ย
จะเห็น
ใช่
จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง
เห็นไหมมันเป็นรับดัน
มาตัด
รับดันจากตรงนี้
จังหวะที่สาม
เออเหมือนเดิมวางไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
มันมีไม่พอใช่ไหมเนี่ยข้างๆเนี่ย
เหมือนเดิมดัน
อืมก็ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่พอก็ปล่อยไม่พอก็ปล่อย ไม่พอก็ปล่อย
แต่เมื่อเมื่อกี้ข้างบนเราก็ดึงไปตัดข้างหลังแล้วต้องดึงมาตัดข้างหน้าอีก
ใช่ ครับเหมือนตัดบ๊อบมาตรฐานนั่นแหละ
ดี
เช็คสี่ด้านนะเช็คผมสี่ด้านใช่ไหม ทุกด้านต้องมีการเช็คนะครับนี่ก็โน้มมาเลย
เออ
ไม่ต้องมาแบ่งเพราะว่าผมเขาบางนะตัด
หัวหัวที่ไก่ใช่ไหม เออ
ที่เดี๋ยวว่าแตกกับตัว
อ้าวได้ หลังจากที่เรานะครับ เป่าแห้งแล้วนะครับ
ว่าจะทรงนะ
เราก็มาตรวจดูฐานทรงนะตรวจหลังใบหูครับเหมือนเดิม
เรื่องบัวแล้ว บัวไม่เข้า
ใช้หวีด้านทีนะครับหวีด้านที ลากลงมาค่อยๆลากมา
ทรงอะไรนะปลาตัวบัวแล้ว
ลากลงมาแล้วตรวจดู ว่าเหลือไหมนะครับ
ปลาตัวบัวแล้วอะไรนะ ทรงอะไรวะ
ตัวนี้ผมมันชี้มาข้างหลังใช่ไหมเนี่ยเราตัดสวนเลย
อ๋อมาดูอ่ะ
บิดกรรไกรเข้ามาแล้วตัดสวน
เออ บัวไม่เข้ารับมากเลย ตัวบัวเลย
ตัดสวนเลย
เราลองหมดแล้ว
โอเค
มันตัดตัวตัวก็จะได้ให้
ตัด point cutting เลย
ผมไม่ค่อยค่อยชอบผมอยู่แล้วนะ ผมไม่อยากเป็นหลายครั้งในเรื่องกว่า เราแต่ไม่ได้เรานั่นแหละเพราะช่างตัดทีไรเราไม่ค่อยดีเลย ตัดตัด เขามาสั่งให้เป็นด้วย
กด วีลากลงมาตัด point cutting นี่หนาครับหนาก็ห้าม scissor ไว้นิดหน่อย ฐานฐานฐานทรงก็ยังตรงอยู่นะ ครับแต่งนะครับต้องแต่งตอนนี้นะเนื่องจากถ้าเรามาไดแล้วแต่งนะครับ ความคมนะครับความคมชัด ของรูปทรงเนี่ย มันจะไม่เห็นความเป็นจริงนะ หวีนะครับหวีลงมาหวีลงมา
เราเป็น
หวีนะครับลากลงมาพับหูลากลงมาเลย นะครับมาดูว่าผมมันเหลือเท่าไหร่นะครับเหลืออยู่ไหนมันชอบแอบซ่อนนะผมเนี่ยเห็นไหม มันแอบซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ตัดรู้อยู่ว่าถ้า ฐานทรงอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ตัดนะครับตัด จากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับตัด point cutting นะถ้ามือเราแกว่งไปแกว่งมาไม่นิ่งนะครับให้ใช้นิ้ว
เราไม่ต้องออกแรงนะแค่เราออกแรง
นิ้วชี้นะครับหรือนิ้วกลางก็ได้นะครับในการ
เราวางไว้เฉย
ตัด point cutting นะ
วางไว้เฉยเราเฉยให้มันยิง เริ่มตั้งแต่ความรู้สึกของเรามันเหมือนมันมันจะมันเพ่งออกมา
ระวัง อย่าไปหนีบคอลูกค้าก็พอระวังนะ
มันเพ่งมาแล้วดันเข้าไปเราต้องดัน
ตัด point cutting ช่วยด้วย
เรา เฉย
นะครับ
เฉยประคองไว้เฉย
ตรงนี้ผมมันชี้กลับมาข้างหลังเนี่ยมันชี้มานี่นะครับกลับแล้วก็ตัดสวนขึ้นไปเลย point cutting นิดเดียว
ช่างบางคนแบบมันมันมันไม่เห็น
ประมาณนี้นะ ผมมันย้อนใช่ไหมตรงนี้มันบิดตัวย้อนขึ้นมาเนี่ย
เขาเชื่อ
ย้อนขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปก่อน นะครับปล่อยไปก่อน
เขาเชื่อ
มา แล้วก็มาดูฐานนะครับฐานข้างหน้า เงยหน้าขึ้นว่าเงยหน้าขึ้นโอเค
อะไรเรียกว่าอะไรก๊อปปี้
ผมมันจะสไลด์เอียงใช่ไหมช่างสมหมาย
ครับ
ช่างสมหมายอยู่ข้างหลังช่างใหญ่นะตอนนี้กำลังเรียนรู้ ค่อยๆใช้ความบนไกลใช้ความบนไกลด้านในนะครับค่อยๆลูดลงมาเนี่ย สอดเข้าไปสอดเข้าไปค่อยๆลูดตามตำแหน่งที่เราสไลด์มาใช่ไหมเนี่ย ถ้าแม่นมั่นใจแล้วก็ ชั่ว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 ไป นะ ตรวจดูฐานครับซ้ายขวาฐานเท่ากันไหม ฐานนะครับฐานผมจิกสายตาไปนู้นครับจิกสายตาไปด้านซ้ายกับข้างขวานะ
อาจารย์ด้านหน้านี่ต้องเยื้องมาทางนี้เหรอหรือว่าไงหรือว่าเยื้องไปด้านนู้น
ดูฐานครับ วีมานี่วีมานี่ครับ วีมานี่มันจะเป็นมุมฉากขึ้นหรือตัว วี ฐานขอบทรงเป็นตัว วี คว่ำ วี คว่ำนะ ตอนเนี้ยโอเคไหม เนี่ยไม่ต้องสไลด์อะไรเลยเพราะว่า ต้องเราต้องการทำกรอบมันหนาใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องตัด เท่านี้พอนะครับอย่าไปตัดเยอะกว่านี้
ทหารเลยเอาเรียนเลย
ถ้าตัดเยอะกว่านี้แล้วผมลูกค้าบางอีก
โยกยาวอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหม ทีนี้เราก็มา หวีเสยมาหลังบ้านดูตรวจดู นะครับตรงไหนหนา มันตุ๋ยไปเกินไปนะครับแล้วก็ ลงเทคนิคซะ ลงเทคนิคอะไร นะครับจะนะครับ half scissor นะครับหรือจะสไลด์ freehand ก็ทำไปใช่ไหม ทำค่อยๆทำไป นะครับ ไม่แนะนำให้ลงฟันปลานะ ผมลูกค้าบาง โจทย์มันบาง ไม่ได้หนา นะครับผมอยากสวกใช่ไหมตรงเนี้ยอยากสวกตรงนี้แล้วก็ตักขึ้นมานะครับ ตักขึ้นมาก็ deep parting ไปปลายนิดหน่อย นะครับตรงนี้เป็นบิดไม่เห็นไหมเนี่ย มันบิดสวอนออกมาเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็นิดเดียวสไลด์หน่อยนิดหน่อย ถ้าเราสไลด์ออกเยอะฐานหายอีกตรงนี้ ให้ระวังนะครับหลังใบหูไม่มีผมนะตรงนี้ ผมไม่มีนะครับตรงนี้ให้ระวัง ช่างใหญ่ตัดทุกวันนะ บ๊อบทุยบ๊อบสไลด์ ทรงยูนิเซ็กสไลด์ตัวยูดูวี ทรงทำมาหากินอ่ะ เราต้องแม่นนะครับ นะนะนักเรียนช่างที่ เรียนมีเวลาน้อยก็ให้เรียนเจาะทรงนะ เรียนเฉพาะเจาะทรงฝึกฝนทรงนั้นๆจน จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ ให้มั่นนะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ครับพิมพ์คำว่า ทรงผม ทรงผมทั้งหมดก็จะขึ้นมาพรึบเลย จาก Google นะ หรือจะพิมพ์คำว่า โครงสร้างบ้าน โครงสร้างบ้านก็จะพิมพ์มันจะพิมพ์มันจะบอกมาหมดเลยนะครับ ทรงผมเหมือนกันนะครับ พอเราพอลูกค้าสั่งว่าเอาบ๊อบเทบ๊อบเทปั๊บ จะเอาความยาวเท่าไหร่คะคุณพี่เรารู้ตำแหน่งแล้วว่า ฐานทรงชั้นที่หนึ่งสองสามสี่ตัดยังไงดึงกี่องศา นะครับต้องออกมาหมดนะครับประมวลผลออกมาเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ นี่หนาไปนะแล้วก็ half scissor ไปหน่อย นะครับเฉพาะจุดนะ ครับ นะครับแล้วมันถึงจะสวยนะครับจะสวยงาม ครับตามท้องเรื่องตามรูปทรงนั้นๆนะ ลูกค้าไปอยู่บ้านนะครับก็ไม่ใดก็สวย ยิ่งใดก็ยิ่งสวยครับ ทำให้มันกลืนกันนะครับให้มันเชื่อมกันนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าจุด graduation มนุษย์ต้องสร้างขึ้นมาช่างตัดผมต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง นะครับจะทุยนะครับทุยต่ำทุยสูง ทุยต่ำทุยสูงไป ออกแบบเอาเองนะครับ ช่างใหญ่ให้แต่ปลากับหม้อนะ ขออนุญาตใช้คำพูดของอาจารย์ บุปผาจำปานะท่านเรียนให้ให้ช่างใหญ่ เรียน เรียนก้าวผมนะอาจารย์บุปผาว่า ฉันให้เธอแต่หม้อกับปลา ที่เหลือเธอไปปรุงเอาเอง เนี่ยคำนี้มันยังใช้ได้นะครับไม่ตกยุคนะ นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ กราบสวัสดีอาจารย์บุปผาจำปาด้วยที่ช่างใหญ่ยังนึกถึงนะครับ ถ้าอาจารย์ได้ดูคลิปนี้โทรหาช่างใหญ่ด้วยโทรหาผมด้วยผมจะไปเลี้ยงข้าวอาจารย์ด้วยนะ ไม่เห็นหน้าอาจารย์นานแล้ว นะครับยังมีอีกหลายอาจารย์นะ ตัด point cutting ด้านข้างซ้ายใช่ไหม ตรงนี้อย่าไปสไลด์เยอะ ตัดฐาน layer นิดหน่อยพอแค่นี้พอ ไม่อย่างนั้นหูลูกค้าจะกางหูจะโผล่ตอนนี้ไม่มีหูโผล่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นหูใช่ไหม
ใช่
นะ เทคนิคมีอยู่แค่นี้นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่างใหญ่จะแต่งทรงนิดนึง
ใช่ใช่นี่นะ
นะครับ แต่งทรงนิดหน่อยนะครับ เอาถ้าเกาหลีอ่ะเกาหลีจับเป็นไกลให้ จับเป็นไกลอย่างนี้ ความหมายเดียวกันไหม half scissor กับ slice freehand มันก็คล้ายๆกันแหละ แต่ช่างใหญ่ไม่สอนนะท่านี้ ช่างใหญ่ไม่ถนัด
ช่างก็ทำไม่เก่ง
ช่างใหญ่ทำไม่เก่งและไม่ถนัด
เออ
ช่างใหญ่
ไม่กล้าสอนไม่กล้าทำ
เออไม่ไม่ไม่อยากสอน ให้ดูให้รู้ไว้เฉยๆเห็นเขาทำก็จะได้รู้อ๋อมันก็เป็นการสไลด์ผมนั่นแหละ นะครับ ลงเทคนิคเยอะไปก็เวียนหัวแต่ละทรงเอาพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวมาไดไดเสร็จแล้วมาดูกันนะ นะครับหลังจากเราไดผมเสร็จแล้วเนี่ย
ผมไม่เข้าใจว่าไดแล้วก็มาใส่ความเก็บแล้ว
ให้ลูกค้าตะแคงนิดนึงนะครับ
ไม่ไม่ได้คือเวลาใดอ่ะมันจะทำให้เราเซ็ตผมได้ง่าย
ตัวเนี้ย ตรวจดูเลยครับมี ผมเหลือไหม
อ่า
อ๋อ
ตรวจดู
เข้าใจป่ะ
นิ่มกว่าโดนแดด
เออ
ดูให้ละเอียดนะ
ร้อนความร้อนก็นิ่มกว่า
มันโดนความร้อนเส้นผมมันจะไปตามทรงที่เราจับ
ตัด point cutting ครับ
เหรอนึกว่านึกว่าจับปั้นเลย
ไม่ใช่
สดๆเลย
จับปั้นมันจะไปยาก
เหรอ อ๋อที่เป็นไปทำยังไงแบบ
ไปไปมาก
สวยแล้วก็ พอ มามาดูทางนี้ ตรงนี้ก็ตัด point cutting
เราแค่ใส่ความเหนียวใส่ไป เป็นไงมันเปลี่ยนลุคปะวะ มีคนถามแล้ว ผมว่าพี่ไปขับรถมีคนถามแน่
นี่แหละนี่แหละมันต้องอย่างนี้ตัวเองเป็นเอกลักษณ์ตัวเองเลยใส่รู้ดูดูดูเป็นเอกลักษณ์ตัวเองเลย
ใช่ใช่
ตื่นไปทำงานนะก็จำได้เป๊ะเลยนะพูด
ไม่ใช่แนวพี่นะ แค่ลองลองลองทำดู
เงาหัวนี่
อ่าเปิดภาพ
เราส่งสายตาจิกสายตามานี่ จิกสายตามาตรงนี้มุมด้านซ้ายกับมุมด้านขวาดูว่า เท่ากันไหมนะครับดู ถ้าเท่ากันแล้วก็พอ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ นางแบบนะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube นะก็ขอให้คุณป้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินอิ่มนอนหลับนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็เอากระจกมาให้ป้าดูดิ นะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัดผมเก่งๆสวยๆทุกคนนะเก่งวันเก่งคืน ทุกคนนะครับเอาเทคนิคทั้งใหญ่ที่ให้ฟรีๆเนี่ยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเอาไป นะครับเอาพัฒนาฝีมือ ความยาวพอดีนะครับคุณป้าแล้วก็มีความทุยเห็นความทุยไหมเนี่ย ทุยกระป๊อกอยู่เนี่ย
ถูกใจเลย
ถูกใจเลยใช่ไหม สบายใจนอนหลับแล้ววันนี้ ก็อยู่ปทุมธานีนะอยู่อำเภออะไรนะว่า
อยู่บางคูวัด
อยู่บางคูวัดนะอยู่ใกล้ๆช่างใหญ่นี่แหละนะครับอยากจะตัดผมก็โทรจองเข้ามานะครับอย่าจู่โจมเข้ามานะ ครับจู่โจมเข้ามาอาจจะได้กลับบ้านมือเปล่าก็คือช่างใหญ่จะไล่กลับบ้านเลยนะครับเพราะว่ามันมีคิวนะครับคิวเขาจะรันเป็นชั่วโมงนะ จะจะมีคิวต่อๆกันนะครับแล้วก็ ถ้าจู่โจมเข้ามา ก็คือยกเว้นก็คือคนแก่ คนที่หิ้วปีกหรือว่านั่งรถเข็นมาเท่านั้นนะที่ อายุมากนะครับช่างใหญ่อนุโลมนะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ที่เดินขาเดินปกติ จะมา จู่โจมเข้ามาตัดไม่ได้ตัดนะช่างใหญ่มีงานทำหลายอย่างนะทั้งพานักเรียนออกไปตัดผมข้างนอกสถานที่ เป็นมหกรรมนะครับตัดผมฟรีเพื่อประชาชนร่วมกับพรรคเพื่อไทยเขตสายไหมแล้วก็ยังมีคิวสอนนักเรียนช่างนะครับวันต่อวันนะช่างสมัยดูแล้วเป็นไงมั่งทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เรียนทฤษฎี
จำได้จำได้ดูหลายรอบก็จะ
เป็นไง ดูเปลี่ยนลุคใช่ไหม
ทำให้เราจำได้มากขึ้นจำขั้นตอนได้ว่าเออมันมีตกลงมันมีตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ทำ ทำดู ครับ ครับครับก็
ครับ
เขียนได้ยังจำได้
ทีแรกก็ทบทวนนะตัดความยาวทิ้งก่อน
ครับ
แบ่งผมมุมฉากขึ้นกลางใบหูใช่ไหมแล้วก็ยกสี่สิบห้าองศา
ครับ
ครับยกสี่สิบห้าองศาก็พอหัวนี้
ไกด์นี่
อย่ายกสูง
ย้ายไกด์จากข้างล่างขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ชั้นที่หนึ่งใช้ใช้ไกด์จากชั้นที่หนึ่งแล้วก็ตัดกดเหนือใบหูตัดเป็นบ๊อบมาตรฐานทั่วไปตัดฐานออกนิดเดียวเองนะครับแล้วก็
ครับ
ตัดซิกแซก ชั้นต่อชั้น สามแถว ด้านด้านข้างสามแถวนะด้านหลังก็จะทั้งหมดมาตรฐานมันมีเจ็ดชั้นนะ
ครับ
เราแยกแบบนะครับเราตัด advance ก็สามชั้นสี่ชั้นก็พอครับแล้วก็สไลด์หน้านะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างใหญ่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้ช่างใหญ่ทำคลิปวิดีโอสอนผมต่อไปนะคุณป้าก็ ตัวนี้จะใส่น้ำมันนิดนึงไหมป้า ใส่น้ำนิดหน่อยนะน้ำมันนะครับบำรุงหน่อยนะเอาช่างสมัยเตรียมปอมเมียนมา ลมเย็นเป่าไหม นั่นแหละ เอาลมเย็นเป่า ใส่เลยควักมาใส่เองเลยอาจจะได้ทำเป็นไป
เอานะ
พอแล้วอ่ะ เลย นวดใส่มือ นะครับก็ฝึกนะครับนักเรียนช่างทุกคนเนี่ยก็ต้องฝึกนะครับฝึกทำนวดให้ให้หายไปเลยให้หายข้อมือไปเลยขย้ำข้างหลังก่อน ขย้ำเบาๆนะเบาๆขย้ำเบาๆขย้ำเบาๆให้เนื้อปอมเมดเนื้อแว็กเนี่ยมันซึมซับเข้าไปในเส้นผมให้มันเกิดความเงา
ข้างบนด้วยไหม
ทั้งทั้งหมดเลยครับทั้งหัวเลยขย้ำไป ขย้ำไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่กล้าทำอ่ะจะไปช่วยงานลูกสาวได้ยังไงลูกสาวเปิดร้านอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะชื่อร้านอะไรประชาสัมพันธ์ได้เลย นะครับบอกเลยชื่อร้านอะไร
อยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยครับ ลูกสาวเปิดร้านเปิดวันที่หนึ่งสิงหาครับ
จังหวัด ชื่อชื่อชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรครับ
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ใช้ชื่อร้าน
ยังไม่มีชื่อร้านยังไม่พร้อมที่จะใช้เปิดไปก่อน
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวหาชื่อทีหลังนะ แต่ว่าเสื้อเสื้อพิกกี้ใส่มาไหมวันนี้
ติ๊กกี้ครับ
พิกกี้บาร์เบอร์นะ
นี่ชื่อตัวเอง
คุณพ่อเรียนทั้ง barber และซาลอนนะครับ ก็เดี๋ยวไปช่วยงานลูกสาวนะครับ อืม อ้าวพอแล้วทีนี้ก็หวีเสยขึ้นมา หวีเสยมาหลังบ้านหวีเสยมา
ยกตัวอย่างเป็นลูกค้าให้พูดตรงประเด็นเลยว่าช่างเอา
หวีหวีก็ดันดันพวกมือหน่อย ดันให้มันทุยหน่อยนะ
กว่านี้ไหมออกกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้นะ
นะครับ ประมาณนี้
ยังไง
ประมาณนี้ หวีลงมา ประมาณนี้ ฐานทรงต้องหวีลงมาให้แนบคอลงมาใช่ไหมเขาจะได้เห็นลูกค้าจะได้เห็นจะได้ สบายใจ ว่าฐานท่านเนี่ยความยาวเท่านี้ ความทุยเท่านี้ประมาณนี้นะบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี